ร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ ไฟต์ที่สี่ครับแสงมณีชนะคะแนนยอดเหล็กเพชร สิบหก สิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่สงขลาครับวันนี้ไฟต์ที่ห้า
อ่ะ
สวัสดีครับน้องเป็นไงบ้าง
นี่ครับ
แจ้งเกิดแล้ว
ครับ อันนี้ก็แจ้งเกิดได้แล้วครับ ก็เกินความคาดหมายครับ ไม่คิดว่าจะจบเกมเร็วครับ พี่เขามาดีเหมือนกันครับ
คิดคิดไหมว่าเกมมันจะออกมาแบบไม่ครบยกแบบ
ไม่ได้คิดแล้ว เพราะเวทีมันลื่นด้วยต่างคนต่างระวังครับ พี่เขาก็ระวังมันลื่นนะครับ เพราะว่า หนึ่งสองนี่ทำอะไรก็ไม่ได้มันลื่นนะเวทีมันลื่นมาก
วันนี้ก็โชว์ความสวย
ครับผม
เป็นไง
ก็ แจ้งเกิดได้ก็สบายใจครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงครับร้อยสี่สิบ
น้ำหนักนี้ก็โอเคครับ ก็ชกอยู่ตลอดก็ชกร้อยสี่สิบนะครับ
อืมก็กำลังดีเลย
ครับผม
แล้วก็โชว์ความสวยวันนี้เรามีในใจอยากเจอใครบ้างไหม
ก็ก็ยังไม่ครับ ยังครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
คิดว่าเราถึงพวกมวยระดับแนวหน้ายัง
ผมตอนนี้ก็ขอทำฟอร์มก่อนครับ พวกแนวหน้าไว้ที่หลังก่อนนะครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะให้เจอใครครับ
ในรูปแบบมวยห้ายกนี่เราเราเราวางเป้าวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ก็จะชกรักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดไปครับ เพราะว่า เราเพิ่งจะได้แจ้งเกิดเพิ่งชนะไฟต์นี้ครับ
ชนะแบบไม่ครบยกเลย แล้วก็ที่ผ่านมาเคยแพ้แสงมณีแบบสนุก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วอยากแก้มือพร้อมหรือยังกับเรา
ก็ตอนนี้ยังผมว่าขอทำฟอร์มก่อนนะขอทำฟอร์มก่อน
ประมาณกี่ไฟต์บอกได้ไหม
อีกอีกประมาณสักสองสามไฟต์ครับ
แต่ตอนนี้ก็ขอทำฟอร์มให้ให้ดีกว่านี้ก่อน
ครับผม
อันนี้ก็ชนะแบบไม่ต้องพึ่งใบคะแนนเลย
ครับ
มีอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้ไม่ทราบยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมแต่ว่าสามารถแกะมีให้แน่นอน
ครับผม
อืม
<laughs>
อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ก้องไกลแล้วก็ เอฟ ซี เกียรติกำธรแล้วก็เทรนเนอร์ครับ ที่ทำให้ผมแจ้งเกิดได้วันนี้ครับ
ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จก็ยินดีด้วยครับก้องไกล
ครับ ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูป